สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเก่งนะคะ ครั้งแรกคลิปแรกกับ fibrotic นะคะ fibrotic คืออะไร fibrotic ก็คือ ตัวช่วยสำหรับ คนที่ถ่ายยากท้องอืด แล้วก็ต้องการล้างสารพิษดีท็อกลำไส้นะคะ ตัวนี้ fibrotic ของเรานะคะ ใน1ซองสามารถทานได้ก่อนนอน นะคะก่อนนอน1ซองทุกๆวัน ก็จะมีรสชาติ อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเก่งเทไว้เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นรสส้มทานง่ายนะคะ ทานง่าย สามารถทานได้ก่อนนอนทุกๆวันนะคะ อร่อยค่ะ ทานง่ายนะคะ ก่อนนอนอย่าลืมนะคะ ไฟโบติกของเจอเนสนะคะ ก่อนนอน